ท่ามกลางผลงานศิลป์จากศิลปินกว่า 80 ชีวิตจาก 25 ประเทศ รวม 239 ชิ้น ของงานเทศกาลศิลปะ Busan Biennale 2022 หนึ่งในจำนวนนั้นที่โดนใจชาวเกาหลีเป็นพิเศษ คือผลงานจากศิลปินเมืองปูซานทั้ง 8 ราย ไม่ว่าจะเป็นภาพสเก็ตจากถ่านของคัมมินฮยอง ที่วาดภาพสีหน้าหญิงสาวสุดแสนเศร้า และชีวิตประจำวันอันยากลำบากของคนท้องถิ่น หรือภาพสีน้ำมัน 27 ชิ้นของอูอูอัม ศิลปินรุ่นใหญ่ที่สุดของงานวัย 84 ปี ถ่ายทอดผลกระทบจากภาวะสงคราม ทั้งจากญี่ปุ่นและสงครามเกาหลี ซึ่งสะท้อนวิถีชีวิตของชนชั้นแรงงาน และความเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ได้เป็นอย่างดี ส่วนหนึ่งของผลงานใน Busan Biennale 2022 ที่เพิ่งปิดฉากลงไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ นอกจากจัดแสดงผลงานในพิพิธภัณฑ์ศิลปะ Busan Biennale 2022 ยังใช้พื้นที่สาธารณะและจุดท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโกดังท่าเรือเก่า รวมถึงสวนสาธารณะรวม 3 แห่ง ซึ่ง Busan Biennale แทบจะเป็นเทศกาลศิลปะแห่งเดียวในโลก ที่จัดกิจกรรมต่อเนื่องทั้งแบบ on ground และออนไลน์ แม้จะชนกับสถานการณ์โควิด-19 ก็ตาม โดยสิ่งที่ทำให้ Busan Biennale เกิดขึ้นได้ ไม่เพียงมาจากความสามารถของศิลปินและแรงผลักดันของชาวเกาหลีใต้ หากยังรวมถึงการได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นอีกด้วย
그러한 실험들을 많이 하게 된 계기라고 생각합니다. 온라인 저희들도 2년 전 온라인 콘텐츠와 뭐 3D 그 전시 구현,
คิมซองยอน Executive Director ของ Busan Biennale กล่าวว่า
비디오를 통해서 오디오를 통해서 작품을 소개하는 여러 기법들이
หลังช่วงโควิดเขาพยายามทำ ทุกวิถีทางเพื่อแนะนำงานศิลปะให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
팬데믹 시대에 그 발전을 어떻게 보면은.
อย่างศิลปะแบบ 3 มิติหรือวิดีโอที่เป็นออปชั่นสำคัญในยุคนี้ ขณะที่งาน Busan Biennale ยังเป็นพื้นที่สำคัญให้กับศิลปินชาวปูซาน รวมถึงเป็นโอกาสที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาด้านศิลปะได้พบศิลปินจากต่างประเทศอีกด้วย แม้งาน Busan Biennale ของเมืองปูซานเกาหลีใต้จะปิดฉากลงไปแล้ว และจะกลับมาจัดใหม่อีกครั้งใน 2 ปีข้างหน้า หากพื้นที่เมืองปูซานยังมีกิจกรรมศิลปะต่อเนื่อง เช่นการจัดแสดงประติมากรรมในพื้นที่ต่างๆทั่วเมืองเป็นประจำทุกปี รวมถึงโอกาสสำคัญหลังจากนี้ เมื่อเกาหลีใต้วางเป้าหมายใหญ่ให้ปี 2030 ปูซานกลายเป็นพื้นที่จัดงานเอ็กซ์โปในชื่อปูซานเอ็กซ์โป 2030 ซึ่งจะรู้ผลในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าว่าจะได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพหรือไม่ แต่หากสำเร็จเมืองปูซานจะกลายเป็นพื้นที่ทางศิลปะที่สำคัญอีกแห่งในสายตานานาชาติ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงานจากเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้